ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่าน แล้วก็พี่น้องชาวหนังกลางแปลง ครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ วัดท่าผานะครับนะฮะ อยู่ที่บ้านโป่งนะฮะราชบุรี วันนี้ก็พามาดูหนังกันอีกแล้ว นะครับ ก็จะเป็น ใครซะไม่ได้นะครับก็คือวันเพ็ญเฮอริเทจวันนี้ เรียกว่ามากันแบบ ชุดโชว์วันนี้สามสิบสองดอก นะฮะวันนี้สามสิบสองดอก อ่า ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งอุปกรณ์กันอยู่ก็เรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ มาดูทาง ด้าน power นะครับ อันนี้ก็เป็นป้ายโลโก้ของ Heritage นะครับ ก็วันนี้ สิบสอง เค ของเราก็มาด้วยกันทั้งหมดนะครับ อ่าแปดแท่นด้วยกัน นะครับข้างละสี่แท่นนะครับ อ่าพร้อมด้วยอ่าเสียงฮอนแล้วก็เสียงแหลมนะครับ
งานล่อเทียบ งานล่อเทียบ ล่อเทียบมาสั่ง งานล่อเทียบ ตรงนี้ไปวัดบางพระ
แล้วเมื่อคืนไทยที่ไหน
ก็คือไม่มี มี
ออกก็ต้องเมื่อวานไม่ใช่
เออไม่ได้ออก พรุ่งนี้ไปวัดหลวงพ่อเปิด กลัวฝนก็อย่าออกบ่อย อายุจะเข้าแล้วนะ ตกพักหนึ่ง
ครับตอนนี้ก็กำลัง ต่อสายสัญญาณอยู่ก็คิดว่าอีก อ สักพักใหญ่ๆ คงจะได้ฟังเสียงซาวกัน นะครับ และนี่ก็คือ ชุดเบสนะครับชุดเบส นะครับ สามสิบสองใบวันนี้ ชุดสามสิบสอง แล้วก็ ชุดเสียงแหลมก็ ข้างละสี่กล่องนะครับฮอนก็เช่นเดิมครับนะฮะ หนึ่งโหลนะครับ ข้างละหกปาก อ่าวันนี้ก็จะเป็นของ เอส เอ นะครับ อ่าและนี่คือด้านในนะครับจะเพิ่งเป็นลำโพงของ เอส เอ นะครับ เอส เอ ยี่สิบสี่นิ้ว อ่า ก็เรียกว่าโหดกันพอสมควรวันนี้นะฮะสามสิบสองใบ อ่าจอเดียว ก็เรียกว่าสนั่นลั่นวัด อ่าแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันนี้ อ่า แล้วก็นี่คือทีมงานของวันเพ็ญเฮอริเทจกำลัง ติดป้ายกันอยู่
ไอ้พุทธมึงเอามาพันยังเนี่ย
ก็สำหรับวันนี้อยู่ที่บ้านโป่งนะครับบ้านโป่ง ฮะราชบุรีนะในชุดสามสิบสองบสามสิบสองดอก นะครับ อ่าแล้วก็พรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้นะครับ อ่าก็น่าจะเป็นที่วัดท่าพระนะครับนครชัยศรี สำหรับพรุ่งนี้ นะฮะแล้วก็มีข่าวเร็วๆนี้นะว่าวันเพ็ญจะขนานสามจอกัน นะฮะ แต่วันไหนยังไม่รู้นะครับ ครับเสี่ยออฟครับได้ข่าวว่าจะมีการขนานสามจอใช่ไหมครับ
ที่ไหนฮะ
ที่วัดจุฬาหรืออะไรเนี่ย
อ๋อใช่ครับวันที่หนึ่ง
อ่าวันที่หนึ่ง
ตอนแรกก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเขาเลื่อนมาแต่ไม่รู้ว่าสามหรือเปล่าเพราะว่าเขาเลื่อนเลื่อนอ่ะไม่รู้คุณแขกเขา สะดวกหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
แต่ถ้ามันมีอยู่แล้วสองจอ
อ่า
เจ้าภาพเขาบอกว่าเราเดี๋ยวถามคุณแผนดูก่อนว่าถ้าเลื่อนวันที่หนึ่งเขาสะดวกมาไหมติดไหมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ถ้ามาก็สามจอ
อ่า
ถ้ามาก็ไม่สองจอ
ก็ ก็ถ้าถ้า
วันที่สามเอ็ดเขาเลื่อนเขามีดนตรีก็เลยเลื่อน
อ๋อ
มีดนตรี
อ่าก็เลยเลื่อนเป็นวันที่หนึ่งนะวัดจุฬามณีนะครับนะฮะถ้า ไม่มีอะไรผิดพลาดก็ขนานสามจอแน่นอนนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะมีวันเพ็ญอยู่หนึ่งจอแล้วครับ อ่าก็อย่าลืมไปเชียร์ไปชมกันนะครับสำหรับวันที่หนึ่ง นะครับ อ่า
ที่อื่น
แล้ว แล้วจบจากวัดท่าผาแล้วไปไหนต่อครับเนี่ย
ไปวัดบางพระพรุ่งนี้ครับ
อ่าวัดบางพระพรุ่งนี้นะ
วัดหลวงพ่อเปิ่นพรุ่งนี้ครับ
อ่าวัดพวกเป็น นะฮะชุดนี้ได้ปะครับ
ฮะ
ชุดนี้ได้ปะครับ
ชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้เลยนะสามสิบสองดอก
ครับวันที่ยี่แปดก็
อ่า
วัดอะไรอ่ะสุวรรณารามใช่ป่าวะ
อ่า
ที่หลังเซ็นทรัลหน้าขนาดสองจอ
อ่า
ยี่แปด
อ่าสารยา
สารยาครับยี่แปด
สารยาหลัง อ่ายี่แปดนะครับหลังเซ็นทรัลอ่าสารยา
ใช่ครับ
อ่าแฟนๆ เอฟ ซี ที่รอชมอยู่ก็อย่าลืมนะครับไปเชียร์กัน
ขนาดสองจอ นั่นก็ขนาดสองจอ
อ่าขนานสองจอ
งานวัดงานประจำปี เดือนหน้าก็จองมาหลายคิวแล้วครับเดี๋ยวมัดจำก็จะลงเฟซให้เห็น
อ่า ก็อย่าลืมนะครับติดต่ออ่าไม่ว่าจะเป็นงานนะว่างานบุญงานบวชนะครับขึ้นบ้านใหม่ฮะวันเพ็ญเฮอริเทจยินดีน้อมรับใช้ท่านเจ้าภาพนะครับนะฮะก็ติดต่อกันเนิ่นๆนะครับ
ครับ
อ่า อย่าลืม นะติดต่อกันได้ที่ อ่าเสี่ยออฟนะครับวันเพ็ญเฮอริเทจฮะที่บ้านโป่งนี่นะบ้านโป่ง ฮะ ย้ำนะฮะย้ำนะครับนะฮะจดจำกันให้แม่นนะครับวันเพ็ญเฮอริเทจนะครับนะอย่าลืมหลงไปจออื่นนะครับ นะ อ่าก็
วันนี้มีอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือแม่บุญเรือนมาขอพรขออะไรได้ครับวัดวันนี้ดัง
อืม อ๋อ
ศาลแม่บุญเรือนอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ
อ๋อครับ
มาขอหวยขอโชคขอลาภ
อ่า นะฮะสำหรับ เอฟ ซี ของวันเพ็ญนะครับตอนนี้ก็ได้คำแนะนำจากอ่าเสี่ยออฟว่าด้านด้านในมีอ่า ศาลเจ้าแม่อะไรนะฮะ
แม่บุญเรือน
แม่บุญเรือนนะครับนะครับสำหรับ
ในอยู่ข้างหลังนะฮะน้ำน้ำลงไปถ่ายได้
อ่า เอฟ ซี ที่จะมาขอโชคขอลาภก็มากันได้
คนมาไหว้เพียบเลย คนมาไหว้เพียบเลย
อ่า
มาจากไปไหว้ขอตัวไปไหว้ก่อน
อ่า ก็วันนี้คิดว่าฝนคงฟ้าคงจะไม่ตกนะครับสำหรับวันนี้ อ่า นะฮะ ทีมงานก็กำลังขมักเขม้นกันนะ ติดอุปกรณ์ ตอนนี้ก็ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็รอเวลานะครับรอเวลาลั่น นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ องค์ชายสเตชั่นก็ต้องขอลาไปก่อนก็อย่าลืมกันนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับองค์ชายสเตชั่นด้วยนะครับนะฮะองค์ชายสเตชั่นก็จะติดตามนะหาคลิปดีๆมาให้ชมกันนะครับสำหรับ พี่น้องชาวหนังกลางแปลงนะครับผม นะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ